หุ่นดีเกินต้าน ใหม่ดาวิกา อวดความบางของเอวหุ่นที่สาวสาวใฝ่ฝัน ยอมรับเลยว่านางเอกสาวคนสวยใหม่ดาวิกา โดยบูลลี่เรื่องร่างกายมาตลอดไม่ว่าเธอจะอธิบายยังไงก็ไม่วายมีคนไปว่าไปแซะเธออีกซึ่งจริงๆแล้วเป็นสอ อึ่งที่ไม่น่ารักเลย คนเราต่างมีความชอบที่ไม่เหมือนกันและที่สำคัญต้องให้เกียรติกัน ซึ่งล่าสุดทางด้านใหม่ดาวิกาก็ได้ออกมาโพสต์ไอจีอย่างต่อเนื่องว่า ฉันรักในหุ่นของฉันและอีกมากมายหลายโพสต์ โดยโพสต์ล่าสุดเจ้าได้ลงภาพพร้อมแคปชั่นดูเหมือนจะแอบนอยนิดๆปนเศร้าหน่อยว่า you be fine Wall be fine แฟนคลับต่างส่งอีโมจิหัวใจรัวๆ